อ่าตอนนี้จะกี่นิ้วแล้วนะครับ วัดจุดเดิมเนาะ วัดจุดเดิมกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเรามาวัดขนาดกันดีกว่านะครับสำหรับ ก้อนทองนะครับ ต้องรีบวัดนะเดี๋ยวก้อนเงินจะหนีเที่ยวแล้ว เดี๋ยวผมขอไปจับก้อนเงินก่อนนะ ไปแล้วนนไปแล้วลง สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นก้อนเงินก้อนทองเนาะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ น้องก็เริ่มอ่ามี เรียกอะไรนะ อึแล้วครับ ตอนนี้อึกันเรียบร้อยแล้วครับอึกันเรียบร้อยเล่นน้ำกันเรียบร้อยนะครับ ล้างเนื้อล้างตัวนะ แล้วก็จะเช็ดตัวแล้วนะครับ แล้วก็จะมา อ่าอัปเดตขนาดกันนะครับในคลิปนี้เนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับผม อ่า โอเคครับ ก่อนอื่นก็ เราจะวัด ตัวไหนก่อนดี อ่ะตัวเล็กก่อนเลยกัน ก้อนเงินของเรานะครับ ก้อนเงินของเรานะ นี่นะครับน้องก้อนเงินนะ อ๋อค่อนข้างจะ มอมแมมนิดนึงนะครับใต้กระดอง ขยับไปก่อนนะก้อนทอง อ่าเราจะวัดก้อนเงินก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเช็ดออกได้นะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกระดองก่อนนะครับว่าอ่าเป็นไงบ้างนะ มีแผลมีอะไรไหมนะครับ แต่อึเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ขาค่อนข้างจะน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เลอะเลอะหน่อยนะครับ ข้างกระดองก็มีนี่ครับนะฮะ จะเห็นมีรอยแผลนิดนึงนะตรงนี้ เกิดจากเล็บของก้อนทองนะ ก้อนเงินเนี่ย มักจะโดนก้อนทองเนี่ย รังแกนะรังแกยังไงคือปีนนะครับ ชอบปีน จับดีๆก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาเล็บขูดเรา โอ้ยเจ็บเจ็บ ก็เช็ดตัวก่อนนะครับ อืมไม่ยากไม่ยาก เกมนี้เล่นไม่ยาก นี่เอาวางบนผ้าก่อนครับ แล้วก็เช็ดอย่างนี้ จับไว้ก่อนนะ ถ้าเราถือเขาเนี่ยบางทีเล็บเขายาวนะครับ เจ็บ เจ็บตัวนะ อ๋อ โอ้ยตัวค่อนข้างจะหนักนะครับ ค่อนข้างจะเมื่อยนิดนึงนะเวลายกเขาเนี่ย ดิ้นดิ้นดิ้น มา อุปกรณ์ก็ อุปกรณ์เดิมนะครับ เป็นไม้บรรทัดเหล็กนะ ไม้บรรทัดเหล็กของเรานะครับ มา ก้อนเงินกันก่อนเลย ไม่รู้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยกี่นิ้วนะ แต่แปดนิ้วกว่าแน่นอนครับ อ่า ตอนนี้จะกี่นิ้วแล้วนะครับ วัดจุดเดิมเนาะ วัดจุดเดิมกันเลยทีเดียวเชียว เอาตรงนี้ดีกว่าปึ๊บ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อืม โอเคครับนี่ ตอนนี้ ถึงปลายหางแหลมๆนะ กับโคกับจะงอยบนนะครับ เดือยบนนะถึงปลายหางแหลมๆ โอ้ขาบังด้วย ตอนนี้กี่นิ้วแล้ว กี่นิ้วแล้วเนาะแต่ยี่สิบสามเซนนะครับแน่นอนเก้านิ้วกว่านะครับสำหรับน้อง ก้อนเงินนะครับผมโอ้โตไวจัง โตไวจัง วันนั้นยังแปดนิ้วกว่าอยู่เลยอ่ะไปเดินเล่นก่อน ไปเดินเล่นก่อนนะ ต่อไปก็เป็นอ๋อ เจ้าตัวใหญ่ของเรานะครับพระเอก หรือว่านางเอกก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่ายัง ไม่รู้เพศเลยนะครับโอ้โหหนักมาก หนักมากนะครับ มือเดียวนี่สั่นนะครับโอ้โห เดี๋ยวเช็ดตัวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเช็คใต้กระดอง เช็ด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  เช็ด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  อ่าเรียบร้อย เช็ดใต้กระดองกันบ้างเอาเช็ดอึก่อนก่อน ปึ๊บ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  โอ้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้หงายท้องนะครับ เต่านี่จะไม่ชอบเรื่องการหงายท้องเป็นที่สุดนะ ว่าเขาจะอึดอัดนะปอด จะถูกกดทับโดยลำไส้ต่างๆนะครับ เราต้องรีบ ทำการวัดขนาดโดยไวนะครับผม อ่ะเรามาดูใต้กระดองก้อนทองกันก่อนนะ โอ้ยหนักนะครับ หางนี่อ่ะ อ้วนๆนะครับ เพิ่งจะอึไปเนาะก็เลยจะเป็นอย่างนี้ ปลายหางค่อนข้างจะสั้นนะครับปลายหางค่อนข้างจะสั้นแต่โคนหางอวบนะ ส่วนด้านข้างนี่ไม่มีแผลนะครับไม่มีแผลเลย ด้านหลังก็ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะครับมีแต่ตรงนี้ ลอกนิดนึง โอ้โหหนักหนักหนัก อ่ะเรามาวัดขนาดกันดีกว่านะครับสำหรับ ก้อนทองนะครับ ต้องรีบวัดนะเดี๋ยวก้อนเงินจะหนีเที่ยวแล้ว ก้อนเงินเตรียมหนีเที่ยวแล้ว ก็วิธีเหมือนเดิมครับเอาเอางอยบนดีกว่าชึบ ถึงงอยล่าง ก็ ยี่สิบห้าเซนกว่านะ ยี่สิบห้าเซนกว่าก็ประมาณอ่ะ เก้านิ้ว กับอีกนิดนึงครับจะสิบนิ้วแล้วนะครับ จะสิบนิ้วแล้วนะก้อนทอง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพ่อเจ็บนะลูก ก็อย่าคว่ำหนูนานเดี๋ยวหนูหนูหายใจไม่ออก อ่า เกือบสิบนิ้วแล้วครับอีกนิดนึง หนักมากนะครับโอ้กัดผ้าเลยโมโหหรือไง โมโหหรือไงเดี๋ยวเก็บผ้าก่อนนะฟึบ โมโหหรือยังไงเนี่ย โอ้ แหม กัดผ้ากันเลยนะ ดูดูดูมันกินไม่ได้อาจจะกัดขากันอีก อันนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเราเรานั่งเฝ้าอยู่เนาะ ถ้าไม่เราไม่มีเรานั่งเฝ้าเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะกัดผ้าเนี่ย เพราะว่าบางทีก็ กัดทุกวันทุกวันมันก็อาจจะเปื่อยได้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะสำหรับสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปในตัวน้องนะครับ โดยเฉพาะ ก้อนหินนะ เพื่อนๆที่เอ่อเลี้ยง outdoor นะครับหรือว่าพาน้องไปเดินเล่นนะครับก็ต้องระวังนะครับ ระวังหนักๆเลยนะเรื่องก้อนหินเนี่ย เพราะว่าน้องเนี่ยมักจะเก็บก้อนหินก้อนเล็กๆนะครับพอดีปากเขาเนี่ย เข้าไปกินนะครับเข้าไปตันอยู่ในท้องได้นะบางทีขับออกก็ ปลอดภัยไปบางถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับหรือว่าคมเนี่ยอาจจะมีอันตรายกับน้องได้นะสำหรับเรื่องก้อนหินนะระวังด้วยเวลาที่พาไปเอ่อ เดินตาม ที่ต่างๆหรือว่าเลี้ยง outdoor นะครับ ก็ต้องระวังก้อนหินนะ นี่ก็ปล่อยให้นี่กัดเล่นกันอยู่นะ กัดเล่นกัดเล่น กินไม่ได้ครับเพราะว่าผ้านี่เป็นผ้าเนื้อหนานะครับผมเป็นเสื้อเก่าผมนะ เสื้อที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับเอามาเป็น ผ้าเช็ดตัวให้กับเขานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้การวัดขนาดน้องก้อนเงินก้อนทองนะผมว่าผมสำเร็จนะในการเลี้ยงเนี่ย ในการเลี้ยงเขาเนี่ยโตเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย ครึ่งนิ้วได้นะครึ่งนิ้วได้เดือนนี้เนี่ยมียี่สิบแปดวันด้วยนะ ก็เลย ยังไม่เต็มครึ่งนิ้วดีนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดอีกประมาณอยู่สักสามสิบเอ็ดวันเนี่ยอาจจะถึงนะ แต่เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันอาจจะถึงครึ่งนิ้วเป๊ะเลยนะครับ ไอ้อ้วนของเรานะครับดูก้อนทองก้อนเงินจะจะหนีเที่ยวแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเกียมหนีเที่ยวแล้วเขาลงได้นะครับนะ พื้นต่างระดับสูงสิบเซนนะครับ จากหน้าประตูห้องถึงพื้นข้างบนนะ โอ้ยสิบเซนเลยนะครับแต่เขาลงได้นะครับเขาเคยหนีเที่ยวมาแล้วนะครับ ลงไปปุ๊บลงไปข้างล่างเลยนะครับ ต้องระวังอีกหน่อยนึงนะ ดูก้อนเงินก้อนทองนะครับตอนนี้เดินกันเจียวจ้าวครับรู้ว่าผ้ามันกินไม่ได้แล้วก็ต้องเริ่มเดินหาของกินละโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเล็บคมมากเลยนะก้อนเงินเนี่ย จะได้เลือดตลอดเลยนะเวลาจับเขาเนี่ย เวลาจับมือเดียวเนี่ยแต่สองมือไม่ค่อยเป็นไรครับไม่ค่อยพลาดนะจะพลาดเวลาจับ มือเดียวเนี่ยดูเล็บเขานะนี่โอ้โห จะคมไปไหนเนี่ย เจ็บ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 มากเลยมือแดง ก็มีแผลตรงนี้นะเนี่ยถ้าถ้าเห็นแบบ เงาเงานิดนึงนะไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะจะมีแบบเหมือนรอยช้ำๆเป็นรอยเลือดนะ อย่ากัดกันนะลูกอย่ากัดกันนะเนี่ยก้อนทองจะโดนน้องกัดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ตรงนี้ก็ ตากแดดเล่นน้ำไป เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำไปทิ้งนะครับ น้ำอึเขาเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็เดินเล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้าตู้เลี้ยงนะครับ เดินไปนู่นแล้วนะครับ มาเดี๋ยวพ่อเก็บผ้าก่อน ชึบ ชึบ เอาผ้าไปตากแดดด้วยนะครับ เพราะว่า เอาผ้าให้เขาเล่นแล้วนะ ก็ต้อง เอาไปตากแดดนะครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ หลังจาก ผ้ามันเปียกแล้วก็ต้องไปตากแดดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสกปรกนะครับ เดินไปนู่นแล้ว ก้อนเงิน ก้อนทองยังงุนงานอยู่กับผ้าอยู่เลยนะ ดูนะ เขาจะหนีเที่ยวนะ รับชมดูนะ เอาละ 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 อ่า ไม่ไปไว้ ไม่ไป วันนี้ไม่ไป เวลาเขาตกไปก็ดังอยู่นะ ปุ๊บ เราก็เลยได้ยินนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ เอาลมมาละ เขามาลมมาหาเราละ อ๋อ ขอของกินหน่อย หิวแล้ว มานี่แล้วครับ มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้ย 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 อย่าเบียดพ่อ บางทีเนี่ยเราจับเขาอย่างนี้เขาชนผมนะครับ วันไหนที่เขางอนนะ เอาอาหารให้กินช้า หรือว่าแช่น้ำนานไป หรือว่าเราแช่น้ำไวไปเนี่ย แล้วเรามาจับเขาเล่นอย่างนี้นะ เขาชนผมนะครับ หลายทีแล้วเขาเอาตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย แข็งนะ แล้วคมด้วย ชนทีนี่เจ็บนะครับ ไม่เคยโดนกัดนะ แต่โดนชนเนี่ย สามสี่รอบแล้ว บางทีอยู่ในตู้ครับ กำลังกินเพลินๆนะ กำลังกินเพลินๆแล้วเราไปเกาหลังเขานะ แหวงกับแบบหมุนตัวมาอย่างไวเลยนะ หมุนมาอย่างไวแล้วก็ชนเรานะครับ ก้อนเงินเนี่ย เล็บตรงนี้นี่คมมากนะ เนี่ยตรงนี้คมนะ แข็งด้วย เหมือนเดือยไก่เลยนะครับ ส่วนเจ้า อ่า น้องก้อนทองของเราอยู่ตรงนี้ จะปีนอย่างเดียวเลย โอ้โห หลังสวย หลังสวย กระดองสวยนะ ทั้งคู่เลย โอ้ย เดี๋ยวก้อน ก้อนทองเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะยกมือเดียวนะ กลัวหลุดมือนะครับ มันเขาตัวเขาหนัก กลัวหลุดมือมากเลย ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับการอัปเดตขนาดของ อ่า เจ้าก้อนทองนะ แล้วก็เจ้าก้อนเงินนะครับผม ต้องขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่ เอ่อ เข้ามารับ รับชมรับดูกันนะครับผม ตอนนี้หนุนหนุนหนุนจะเตรียมหนีอีกแล้วครับผม ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอไปจับก้อนเงินก่อนนะ ไปแล้วหนุนไปแล้ว ลงตรงรองเท้าพอดีเลย แหมฉลาดซะด้วยนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปนู่นแล้วหนุน หาแคคตัสแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย